ดราม่าเกรทวรินทร์คอมเมนต์ดาราเล่นบทชายรักชาย เรียกได้ว่าโลกโซเชียลเราจะพิมพ์จะโพสต์จะแสดงความคิดเห็นอะไรออกไปต้องระวังมากๆโดยเฉพาะดาราหรือคนดังล่าสุดงานเข้าอย่างจังสำหรับพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ที่ถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากกรณีเข้าไปคอมเมนต์รูปของดาราหนุ่มแก๊ปจักรินและแคร์วงชิราเป็นภาพเบื้องหลังจากละครพีเรียดเรื่องหนึ่งเป็นฉากที่แคร์จับมือแก๊ปเพื่อช่วยดึงขึ้นจากเรือมาท่าน้ำพร้อมแคปชั่นว่าแค่ขึ้นเรือยังหวานขนาดนี้ความดราม่าบังเกิดขึ้นทันทีเมื่อหนุ่มเกรทวรินทร์เข้าไปคอมเมนต์แซวในรูปดังกล่าวว่าเรียบร้อยไม่ต้อง เบซึ่งส่อในเชิงของกลุ่มคนรักชายชายซึ่งอยู่ในกลุ่ม งานนี้ชาวเน็ตหลายคนรู้สึกไม่โอเคกับคอมเมนต์ของพระเอกหนุ่มเพราะมองว่าเป็นการเหยียดเพศทางเลือกชัดเจนบ้างระบุว่าไม่แปลกใจว่าทำไมวงการบันเทิงไทยตกต่ำแบบนี้เพราะแม้แต่นักแสดงยังเหยียกันเองการล้อเลียนไม่ว่าเพศไหนๆก็ไม่ควรทำอีกทั้งมองว่าเกรทเป็นถึงดาราเป็นคนสาธารณะทำไมไม่รู้จักเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่นเพราะที่ผ่านมามีคนดังที่เกิดดราม่าประเภทนี้มาหลายเคสแล้วปี 2022 ไม่น่ามีคำพูดแซวกันในลักษณะนี้อีกแถมเพิ่งผ่านเดือนไพรด์มันมาด้วยน่าจะซึมซับเรื่องเหล่านี้ไปบ้าง นอกจากนี้ยังมีคนขุดโพสต์เก่าของเกรทในปี 2561 เคยโพสต์โปรโมทละครเรื่องหนึ่งด้าวฟ้าเดียวแสดงนำโดยแต้วณฐพรและเจมส์จิรายุซึ่งเจมส์รับบทเป็นขันทีเพื่อไปเป็นคนรับใช้ในพระราชสำนักฝ่ายในเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องกับหญิงฝ่ายในทำให้คนบางส่วนมีรูปแบบความรักเป็นชายรักชายโดยในโพสต์ดังกล่าวเกรทวรินทร์ระบุข้อความในแคปชั่นว่าหุยหุยฝากฝากหนึ่งด้าวฟ้าเดียวคืนนี้ตอนแรกเพื่อนพี่น้องผมเยอะๆแต้วน่ารักเจมจีสายเหลืองอนิดๆพี่เดียวสายเหลืองอเต็มๆทำหน้าเป็นแหวนน้ำหิวข้าวแบบนี้อีเจมเถนถะ นัด เรียกได้ว่างานนี้หนุ่มเกรทอาจจะไม่ทันได้คิดว่าจะสอบไปทางนั้นแค่แซวๆกันเล่นแต่ก็กลายเป็นดราม่าไปซะแล้ว